สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ PES สองพันยี่สิบ นะครับอันนี้ก็เป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับแล้วซึ่ง อี พี นี้ผมก็กะว่าจะทำเป็น อี พี รองสุดท้ายแล้วนะครับโอเคจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับใน part ที่แล้วนี่เราก็ย้ายมาสู่ลิเวอร์พูลนะครับแล้วผมก็เล่นมาถึงท้ายฤดูกาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็นี่ครับผมนัดที่ สามสิบเจ็ด นะครับเราก็กด simulate ไปนะครับแล้วมาดูตารางคะแนนนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลสามารถทำคะแนนได้ทั้งหมดคือ เก้าสิบ แต้มนะครับแล้วอันดับที่สองคือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเจ็ดสิบเจ็ด แต้มนะดังนั้นทำให้เมื่อคะแนนขาดแบบนี้นะครับยังไงก็ชนะอยู่แล้วนะครับในนัดที่ สามสิบแปด แล้วก็สำหรับตารางคะแนนนี่ก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับความเป็นจริงเลยทีเดียวนะครับลิเวอร์พูลก็ทิ้งขาดเลยครับอันดับหนึ่งส่วนอันดับสองนี่ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่มันไม่ใกล้เคียงเลยก็คือแมนยูมาอยู่อันดับสามได้ด้วยเนี่ยเอาครับแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามาแข่งศึกนัดชิงของฟุตบอล เอฟ เอ คัพกันก่อนนะครับมา ที่พวกเรามาไกลได้ถึงขนาดนี้ก็เพราะว่ามีแฟนๆคอยช่วยเหลืออยู่และพวกเขาก็ต้องการที่จะเห็นเราชนะแล้วก็เอาถ้วยใบนี้มาครอง โอ้โหหลังๆมาเหมือนพอรีบพูดแล้วมันลิ้นจะพันกันตลอดเลยครับ โอเคเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวผู้เล่นกันก่อนนะครับว่ามีใครบ้างสำหรับศึกนัดนี้ทางชนาธิปก็ได้เล่นเป็นกองกลางเลยนะครับ โอเค เอาละครับเดี๋ยวเรา
So here we go, the final act in what has been a, a competition that has
ไปแข่งกันเลยดี กว่าครับเราจะได้ไม่เสียเวลากันนะแล้ว ก็สำหรับนัดนี้นะครับก็เป็นศึก เอฟ เอคัพนะครับ
entranced us throughout, never short on drama or emotion or talking points.
ระหว่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับลิเวอร์พูลนะ ครับที่สนามโคนา มิสเตเดียมอีก
This year's edition certainly does
เช่นเคย เอาครับตอนนี้ทุก คนก็กำลังจะเดินลงสนามนะครับทางแมน
more than hold up to its predecessors.
ซิตี้ก็ใส่ชุดสี
It seems this is the game in which everybody is keen to play a part.
ฟ้านะครับแล้วก็ทางลิเวอร์พูลก็ ใส่ชุดสีแดง นั่นเอง นี่ครับฟานได
The stands are awash with colour,
เป็นกัปตัน ทีมนะครับเดินนำหน้าพาลูกทีม
proud renditions of their songs from either end.
ลงสู่สนามแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทาง
It really does have all the ingredients of a top, top final.
ลิเวอร์พูลที่หลังจากเจชนาธิปย้าย มาเนี่ยเราจะสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพได้หรือเปล่า เอาครับบอลมาที่สงกสินครับลูกนี้ชนกันกับเดอะบอยยังแข็งอยู่ครับแล้วก็ยึกยักทีนึงแล้วก็ท่าไมโลโชว์นะส่งลูกต่อไปให้โลสันลูกนี้ครับขอบอลครับแล้วก็เลี้ยงจี้เข้ามาครับเห็นมุมลูกนี้แล้วก็ ยิงหัก เกินไปนะครับ
Just off target. Good effort. Yeah, the ball needed to be better there.
เอาครับ ชนาธิปลูกนี้ได้บอล
It's a wasted chance.
ดีดจิ้มลูกนี้สวยมากครับฟอร์มิโนแตะต่อมา
Mane.
เน่ ลูกนี้ได้บอลแล้วก็ลองยิงแล้วเอ้าเข้าด้วยโอ้โห
Now it's Mane.
สุดยอดครับลูกนี้เรียบร้อยครับการทำประตูของมาเน่ครับเบอร์สิบวิ่งมาดีใจกับแฟนบอลที่มุม ธงนะครับ
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
แต่เรามาดู ภาพช้ากันก่อนนะครับนี่ ครับชนาธิปได้ บอลแล้วก็ดีดข้ามมาลูกนี้โอ้โหแล้ว ดูการจ่ายจ่ายลูก
And they really commit forward in numbers too.
นี้นะครับแบบไม่จับบอล เลยแถม
It was all very, very well drilled.
คนยิงยิงสวยด้วยนะเนี่ยออกนำแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ชนาธิปลูก นี้ครับดีดต่อให้ซาร่าแล้วโอ้โหดูท่าโหม่งของซาร่าแต่ลูกนี้ฟอร์มิโน่โอ้โห
Could move up a gear here.
สุดยอดครับคมจริงครับลูกนี้ สองศูนย์ เลยทีเดียวโอ้โหถ้าส่งคิดว่าเท่แล้วนะครับมาเจอลูกยิงลูกนี้คมแบบสุดๆอีกต่างหาก เดี๋ยวดู ภาพช้าอีกทีหนึ่งนะครับ
Liverpool are really pouncing on any stray passes in midfield.
ชนาธิปแล้วโอ้โหจ่ายสวยครับแล้วซา
Talking seconds from interception to the back of the net.
ร่าก็บอกว่าอยากทิ้งตัวลงนอนนะ
It's counter-attacking heaven.
ตรงนี้นะโหม่งทะลุมาเฟอร์มิโน่ก็
Time for changes on both sides, actually.
จัดให้ แบบจัดเต็มนะครับลูกนี้ มีการเปลี่ยนตัวด้วยครับ เอาครับนาทีที่หกสิบเก้านะครับออกนำแล้ว สอง ศูนย์
Liverpool take a two boys, but now that it's gone to two, mindsets are affected a lot more.
เลี้ยง มาครับซินวาใจเข้ากลางมาที่ลา ปอตแล้วก็โยนต่อมาให้เดอะบอยยิงลูกนี้โอ้โห
Winning belief and the shot!
เผลอไม่ ได้เลยครับ
Volleyed effort. Well, that was inventive and speculative, but the thought process.
ยังดีที่โก เซฟนะเนี่ย จ่ายมาที่ลาปอสครับลูก
Oh, real danger here.
นี้เลี้ยงมาเลี้ยงมาโอ้โหแล้ว
Chance!
มีโอกาสยิงครับนี่มันกองหน้าหรือเปล่าเนี่ย
Oh, should have put that away. It's a good... Bernardo Silva.
เตะทิ้งออกไปก่อนนะครับ เรียบร้อยครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับชนะ
And that is it. The referee has seen enough.
ไปได้สอง ประตูต่อศูนย์นะครับในศึก เอฟเอ
Liverpool
ครับทาง ลิเวอร์พูลก็สามารถคว้าแชมป์ได้เป็น
have done it. It is party time as they gather to get their hands on the trophy.
ที่สำเร็จ จากการทำประตูของมาเน่นะครับนาทีที่ สามสิบแปด แล้วก็ฟอร์มิโน่ ครับในนาทีที่
So on to centre stage come the central characters.
หกสิบเก้า นั่นเอง ครับทำให้ชนะไปได้นะครับโอ้โห แต่ถ้าฉากมันเป็นอย่างนี้นะวิ่งมาอย่างนี้นะครับคิดว่าไม่น่าจะมีการรับถ้วยนะเนี่ยนั่นแหละครับไม่มีการรับถ้วยนะครับก็มีแค่มาถ่ายรูปด้วยกันเฉยๆเอาละไปกันต่อเลยดีกว่านะครับ
This is their moment.
เอาละครับสำหรับนัดถัดไปนะครับเราก็จะมาแข่งศึกพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเป็นนัดสุดท้ายนะครับนัดที่ สามสิบแปด แต้มของเรานี่ก็นำเป็นอันดับหนึ่งนำขาดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าตอนสุดท้ายสุดเลยเนี่ยเราจะมีการรับถ้วยหรือเปล่าสำหรับแผนการเล่นก็ใช้แผนเดิมกับนัดเมื่อกี้เลยนะครับ โอ้โหฝนโปรยปลายเลยที
Well, good afternoon to you.
เดียวนะ
Things had been building up very nicely over the last couple of days in the lead up to this game, but
กับศึกพรีเมียร์ ลีกนะครับระหว่างลิเวอร์พูล เจอกับไบร ตันเตะกันที่ สนามแอนฟิลด์
as you can see, the last couple of hours are a rather different story.
แล้ววันนี้ก็จะใช้ สนามแอนฟิลด์แห่งนี้นะครับเป็นที่
The weather has decided not to play ball.
รับถ้วยด้วยนะครับ สำหรับคนที่จะชูถ้วยนะครับก็
The conditions here are a long way from ideal.
คือฟันไดกัปตันทีมของเรานั่นเองนะครับ
It is teeming with both teams contemplating.
มาเขียนลูกเลย ซาร่าครับจ่ายออกขวาครับให้กับอาโนอาโนเลี้ยงลูกนี้มาค่อยๆเลี้ยงมาแล้วก็เปิดเข้ามาลูกนี้แล้วยิงลูกนี้โอ้โหเอาแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับจากคนนี้
Well, this guy is just not your average footballer, alert and sharp.
ครับชนาธิป สรงกระสินนะครับโอ้ โหแล้วท่ายิงนี่แบบ ไม่ธรรมดา
While one or two others were still digesting the manager, good understanding to pull it off.
ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูภาพช้านะครับเปิด มาลูกนี้นะครับแล้วก็ชนาธิปวิ่งแทรกมาจากไหนไม่รู้กระโดด sky kick ranger ครับลูกนี้ถีบลูกบอลเสียบเสาแรกไปได้สำเร็จออกนำแล้ว หนึ่งศูนย์
He's got the ball glued to his feet.
นะครับเลี้ยงมาครับ เนสันมาร์ชครับ
Can he deliver?
เลี้ยงล็อกกลับเข้ามาอีกทีแล้ว โยนลูกนี้แล้วโมง
Pumps it into the air. Gets up to head it!
ข้ามคานไปนะครับถึงกับยืนเหม่อ
Oh, just couldn't turn it in.
เลยทีเดียวนะ
It forward quickly.
การบุกครั้งสุดท้ายแล้วก็ไม่ทัน แล้วครับแต่ก็
So that's it.
ชนะไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
It is all over. Liverpool cap off the season with a win.
จากการยิง ของชนาธิปสรงกระสินนะครับนาทีที่ห้าสิบสี่นะ ครับก็เดินจับไม้จับมือกับนัก
Well, how will we look back on that? Well, look, Peter, no matter what the circumstances, in my career there was always a call for ending the season on a winning note, go out on a high,
เตะของทางไบรตันนะครับอันนี้ ก็เป็นนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ ลีกนะ นี่ครับฟันได้ครับ โอ้แต่ถ้า ฉากแบบนี้นี่น่าจะไม่มี
and then obviously a to begin on, on what needs to be altered during the close season.
ถ้วยอีกแล้วนะ เนี่ย นี่ครับ ไม่มีฉากรับถ้วยนะครับก็จะเป็นการเดินขอบคุณแฟนๆ นะครับ
Well, that's it from us.
แล้วก็ นี่พระเอกของเราครับ
Thanks very much, Jim.
ชนาธิปสรงกระ
It's a very good day to you from both of us.
สิน โอเคดูเท่านี้พอ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเราแข่งกันจบฤดูกาลไปแล้วนะครับโดยที่เรามีคะแนนนำแมนซิตี้นำห่างเลยนะครับเหมือนกับในชีวิตจริงเลยทีเดียว เอาละสำหรับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู Team of Season นะครับคือผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลนี้นะครับเออผมสงสัยมากเลยทำไมมันไม่มีชื่อเราสักฤดูกาลเลยเนี่ย เอาละครับสำหรับนัดถัดไปนะครับก็ศึกนี้ใหญ่หลวงไม่แพ้กันเลยนะครับกับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงชนะเลิศนั่นเองนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถเอาถ้วยมาครองได้หรือเปล่านะ ก่อนอื่นมาดูตัวผู้เล่นก่อนนะครับก็ยังใช้แผนเดิมอีกนะครับใช้แผนเดิมจากที่คราวที่แล้วแล้วมานะ เอาละครับมาแล้วนะครับโอ้โห
So this is it.
สนามนี่
Domestic football across the continent may all be done and dusted in the major leagues,
สวยอลังการเลยดี นะครับกับสนามโอลิมปิกส เตเดียมนะครับในศึกยูฟ่า แชมเปี้ยนลีกระหว่างทีมลิเวอร์พูลเจอ
but now we have the ultimate spectacle to conclude the season.
กับแอตเลติโกมาดริดซึ่งนัดนี้เป็น นัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับ
The earliest phase in qualifying started way back at the beginning of last summer,
แล้วก็นี่ครับเอาถ้วยมา ตั้งไว้โชว์เลยนะครับ เป็นการหลอก
and now there are just two teams standing.
ล่อนักเตะนะให้อยากได้นะ โอ้โห แล้ววัน นี้ทางลิเวอร์พูลใส่ชุดสี
Capacity crowd here,
ขาวซะงั้นนะ
but one for the whole world.
เพื่อเป็นการหลีก
The global audience, they say,
ทางให้กับทางแอตเลติโกมาดริดนะครับใส่สีแดงนะ
some three hundred million.
ครับแดงขาวมาไปกันเลย
And it's Herrera.
เอาครับลูกนี้เอล่าครับอือหือแล้วแหวกไปได้ ด้วยโอ้โหคนเดียวเอาไม่อยู่เลยฟิลิกหันมาแล้วยิงเฉียวเสาออกไปนิดเดียวครับโอ้โหเกือบแล้วนะครับ
That's great strength on the ball. Has a hit! Oh, nearly. Nearly is nothing.
เรามาดูภาพช้าลูกนี้นี่ครับเอเลล่า
Well, he doesn't need a second invitation, even from that range.
นะโอ้โหแหวกสองนะเอาไม่อยู่ได้ไงไม่รู้นะแล้วก็จ่ายบอลให้ฟิลิกแล้วก็ซัดลูกนี้เอาครับทางคอเรียครับดีดมาโกเก้โอ้โหพักบอลท่าอะไรวะเนี่ยเอาลิเวอร์พูลส้มหล่นครับ
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance.
ลูกนี้ชนาธิปจ่าย ไปซาร่ายังอยู่ ลูกนี้แล้วก็บรรจงเข้าไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหนาทีที่แปดสิบแปดแล้วด้วยนะนี่ครับต้องวิ่งมาดีใจครับผู้จัดการทีมเลยครับมาดีใจกันทั้งทีมเลยครับเพราะว่าเหลืออีกแค่สองนาทีเท่านั้นจะหมด
He's gone for it!
เวลาแล้ว
About that, Jim Beglin?
โอ้ตายตายซาร่าโอ้โหถูกทับขาดใจ
Yeah, I really can't say enough as to how good the final ball was.
ตายก่อนได้รับ ถ้วยเนี่ย ทางแอตมาดริด จ่ายกันพลาด
It took the defence out of the equation for that split moment, and
เองนะครับแล้วก็เป็นส้มหล่นของทางลิเวอร์พูลครับ ชนาธิป จ่ายมาลูกนี้นี่กระโดดหลบกันหมดแล้วครับ
the damage was...
เหลือแต่ซาร่า
Yeah, it was pretty obvious as to who was going to be.
นี่คอยยิงเน้นๆอยู่คนเดียว
His energy levels began to, to sag.
มีการเปลี่ยนตัวครับ ลิเวอร์พูลจะตั้งเกมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่ทันแล้วครับ
And time is up.
หมดเวลาการแข่งขัน ทางลิเวอร์พูลก็สามารถ
Liverpool
เอาชนะทีมแอตเลติโกมาดริดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับในนาทีที่แปดสิบเก้าจากทางซาร่านั่นเองครับ
have done it.
ทำให้สามารถคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยนี้ไปครองได้เป็นที่สำเร็จเดี๋ยวมาดูฉากชูถ้วยครับ นี่ครับถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับชูโดยฟานไดครับกัปตันทีมของเรานั่นเอง เอาครับจริงๆนี่เราเตะครบทุกนัดแล้วนะครับสำหรับฤดูกาลนี้แต่ว่าถ้าตัด part ตอนนี้เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปนะครับเดี๋ยวจะมีคนมาเมนว่าพี่ทำมันยาวๆหน่อยคลิปเนี่ยโอเคจากที่ห่างหายมานานนะครับเดี๋ยวแถมให้ก็ได้นะครับสำหรับนัดนี้นะครับจะเป็นนัดพิเศษนะครับเรียกว่า World Selection แล้วก็ในนัดนี้นะครับทางชนาธิปนี่ถูกคัดเลือกตัวไปเตะให้กับทีมนี้ด้วยนะครับโดยทีมนี้นะครับเขาจะคัดเฉพาะนักเตะที่กำลังฟอร์มดีๆในช่วงนั้นนะมาเตะให้ผลงานของทีมนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมารอดูกันเจอกับทีมเรอัลมาดริด โอ้โหวันนี้ก็ เตะช่วงกลางวันนะครับ
Well, hello and welcome to what amounts to football heaven.
บรรยากาศสดใสเชียวนะครับอากาศน่าเตะบอลเลย
It doesn't get a whole lot better than this.
สำหรับ นัดนี้นะครับ เป็นนัดพิเศษ
The level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
World Selection Challenge นะครับระหว่าง ทีมเรอัลมาดริดเจอกับทีม World Selection เตะ ที่สนาม
They know it means so much, and they
ซานดิเอโกเบอร์นาบิวโดยทีมนี้นะครับเดี๋ยวเขาจะคัด
also experience between them a great sense of privilege
เลือกนักเตะที่กำลังฟอร์มดีๆนะครับแต่จาก แผนเมื่อกี้เรายังเป็นตัวสำรองอยู่นะครับตัวเก่งทีมเราเยอะนะครับฟานไดนะ
at uh, being able to attend this most special of games.
ครับเดลิกสเตอร์ลิงเนย์มาร์เมสซี่อะไรพวกนี้มีหมด
It is.
ลาโด ลูก นี้ครับเลี้ยงโชว์ความพลิ้วโชว์ความพลิ้วแล้วยิงลูกนี้
As you can see, we've already goes for goal!
โมโหตัวเอง ครึ่งแรกก็ทำอะไรกันไม่ ได้นะครับเพราะว่า
forty-five minutes, it is still goalless.
ไม่มีเราลงนั่นเองครับ ตอนนี้เป็นครึ่งหลัง
A change perhaps after half-time.
แล้วครับมีเราลงมาแล้วนะครับชนาธิปสงก สิน
We're promptly into the second forty-five Applaud that quality of tackle in the circumstances.
มา เอาครับ ขอบอลเอาบอลไปทางนั้นก่อนแต่บอลยังชิ่งกลับมาแล้ว
It
ลูกนี้ขอลองยิงเลยนะครับแรงใหม่ครับแรงใหม่
He's gone for it! Oh, that's a terrific save from the keeper.
เด็กมันห้าวครับขอยิงสักหน่อยเถอะ
Well, as Tesco, Peter, the keeper has just received an A plus grade.
นี่ครับดูจริงๆ กดขอบอลตั้งแต่จังหวะนี้แล้วครับ ว่าแต่ทำไมฟานไดมาอยู่ตำแหน่งกองหน้าวะเนี่ย
Gets past his man.
โอเคสวยขอบอลครับลูกนี้ชนาธิปล็อกสวยมากจิ้มลูกนี้เซฟได้อีกแล้วก็โมงออกมาครับ
What a tries a shot! Attempts a clearance.
ลูกนี้ครับโมงตั้งออกมาครับโอ้โหจะ หลุดอยู่แล้วอ่ะโอ้โหศูนย์ศูนย์
And that is it. There will be penalties.
เอาครับเนื่องจาก
I'm not ready to give up on him yet.
เสมอกันนะครับเราต้องเตะจุดโทษวัดดวงนะครับเอ้ยไม่ใช่
So they prepare themselves to settle it from the spot.
เตะจุดโทษตัดสินนะครับแล้วก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับถ้าใครดูผมมาตลอดเนี่ยผมโคตร ไม่มีโชคเรื่องการเตะจุดโทษเลยแต่นี้เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าเนี่ยมันเป็นคอมบังคับเองนะครับผมไม่ได้บังคับอะไรนะคนแรกครับอาซามาลูกนี้แล้วโอ้โหเซฟครับ
Right on the edge. Feel the moment. So the first penalty. Ah, it's a tame penalty, straight at the keeper.
โอ้โหบังอาจยิงตรงโกนะครับมันจะหยามเกินไปแล้วนะครับ
I think the tension must have got keeper's arms.
สำหรับทีมเรานะครับชนาธิปจะอยู่อันดับ
Neymar steps up for his penalty.
ที่ห้านะครับยิงคนสุดท้ายคนแรกของทีมเราก็เนมาคนนี้แหละครับ
Well, it's never easy to step up and take a penalty, but he slotted that home with authority.
เรียบร้อย ครับนิ่มๆ เบาๆครับกับ ทรงผมทรงใหม่ของเขาชมพูเชียว แกเรตเบลครับโพสท่ายังก็จะถ่ายแบบนะฮะลูกนี้ยิงไปแล้วโอ้โหปัดได้
Madrid in search of parity. Great stop, keeper's denied him.
เอาแล้ว แล้วมาดริดถึงข่าวตกที่นั่งลำบาก
Oh, that's a super...
ครับตอนนี้
This to double their advantage.
มาดูคนที่สองของ World Selection เมสซี่ครับลูกนี้ยิงแล้วก็โอ้โห
No, it's been saved.
กูตัวเซฟได้ซะงั้นนะ ครับ
He was so focused.
โอ้โหเอาแล้วครับคนที่
Fantastic save.
สามของ
So this one to restore parity.
เรอัลมาดริดนะครับลูก้าโยวิกลูกนี้ค่อยๆย่องแล้วก็ยิงแล้วก็โอ้ โห
Brilliantly done. Never took his eye off the keeper either.
เน้นๆเลยครับ ตามมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
Third man in the queue.
มาดูทางของเราบ้างครับคนนี้ไม่รู้ว่าใครนะครับวิ่งมาแล้วก็ยิงแล้วอ้าวเซฟอีกแล้วครับโอ้โหกูตัว
And the keeper's come up trumps. Oh, the keeper's numbed his eye on the ball and made such a great save.
คนต่อ ไปครับ ลูก้าโมดิกนะครับทางเรอัลมาดริดส่งมายิงโดยเฉพาะลูกนี้แล้วก็ซัดไปโอ้ โหไปนู่นเลยครับดาวอังคารนู่นเนี่ย
Oh, it's off the bar. Oh, that's so unlucky to hit.
ก็ยังหนึ่งหนึ่งอยู่นะครับ ถ้าลูกนี้เรายิง
He steps up to take the fourth penalty.
เข้านะครับเราจะได้เปรียบทันทีครับเบอร์เก้าของเราครับวิ่งออกมาแล้วก็ซัดเข้าไปเรียบร้อยครับนิ่มๆ
That's how it's done. He made the keeper commit.
ครับลูกนี้เอาครับออกนำสอง หนึ่งนี่คือเราได้
Yeah, for the keeper, and he guessed wrong.
เปรียบแล้วนะครับเพราะว่าถ้าลูกนี้ทางมาดริดยิงไม่เข้าจะแพ้ทันทีเลยโทนี่โคสครับซอยขาเข้ามาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดปลายมืออลีซงครับอย่างที่บอกครับเซฟได้ก็คือชนะทันทีครับแล้วก็นี่ชนาธิปของเราไม่ได้ออกโรงเลยครับเพราะว่าได้ยิงเป็นคนที่ห้านะโอ้โหแต่จริงๆแบบนี้ก็คือดีแล้วนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเรายิงเนี่ยมันน่าจะไม่เข้านะแล้วก็ถ้าเป็น
Save! And there's your hero! Shootout winners. Such a compelling way to win. Compelling and cruel. He was so composed under pressure. The difference. Well, there's really nothing quite like the excitement of a penalty shootout.
ฉากแบบนี้ครับเดินกอดกันมาอย่างนี้นะครับแล้วก็เดินมาชูมือดีใจ
They'll be absolutely delighted to have ended their way.
กับแฟนๆนี่แปลว่าไม่มีฉากรับถ้วยนะครับ
Well, thanks.
โอเคเอาละครับอันนี้ก็คือจบฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ตามที่ได้สัญญากับชาวเด็กหงเอาไว้นะครับว่าจะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์นะครับอันนี้ก็ได้triple แชมป์ไปเลยทีเดียวเอาละครับสำหรับซีรีส์ของชนาธิป Become the Legend นะครับจริงๆเนี่ยผมกะว่าจะเอา part นี้เป็น part สุดท้ายเลยด้วยซ้ำนะแต่ผมจำได้ว่ามีคนบอกว่ามันจะมีฉากจบของมันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมขอไปซุ่มเล่นจนถึงฉากจบของมันเดี๋ยวจะเอาฉากจบนั้นมาโพสต์นะครับแล้วก็จะถือว่า อี พี นั้นเป็น อี พี สุดท้ายเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฉากจบหรือฉากอวสานของ Become the Legend จะหน้าตาเป็นยังไง สำหรับช่วงนี้ก็ไวรัสก็กำลังระบาดนะครับ อยู่บ้านรักษาเนื้อรักษาตัวนะครับ อย่าเดินออกไปทะเลถลายข้างนอกล่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็นั่งดูซีรีส์เล่นเกมอยู่ที่บ้านนะครับ ถ้าออกไปข้างนอกก็ใส่หน้ากากกันไปด้วยละกัน เอาละครับสำหรับวันนี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
いけない太陽。